สบายดีพี่น้องไพ่เกาะสะจ่อยมีแต่สะจ่อยแล้วมาเกาะกู
สบายดีพี่น้อง
<laughs> เออ มาหาว่ากูเกาะสะจ่อยบ่
มาเจ้าจะ ถูซ่อง
มาเด้อ พี่น้องเอ้ย <coughs>
ยิ้มนะ
กินโลด
เลือกเนี่ย
จ้ำอันก็ได้เกลือนี่
เฮ้ยจอบนะ
สะพอนะกลับมาอยู่เฮียนแล้ว
กินโลดผักกระโดน มันขาด
มาพี่น้องกินข้าวเช้า
ยังกินข้าวบ่แซ่บเลยดอก กินไปเรื่อยๆ สาครเข้ามา จอยมาเฮ้ย มึงกินแล้ว
กินแล้ว
กินตลอด
มันคือกินแต่เช้าใช่ไหม
จักมีแต่ว่ากินมาแล้วไปแล้วหิวข้าว
จะได้มึงอัน ห้องเสียได้มาแม่
กินแล้วกินแล้ว
มากินแล้วจังไปนี่ไปไปแล้ว อืม อย่าสิแตกกระส่างมึงดอก
คือตอนนั้นกับตัวว่ากินข้าวข่อยไปข่อยคือพนักกินข้าวเช้า
มาหน่อยแคทบ่ขนาด
สุกไข่เด้อ ไข่แหละเขามาหา
เจ็บคิงเลย
นั่นแหละ
อย่าแล้วพอ แต่สาวโพด
เศร้าเศร้า ใส่บาตรก็แล้วแต่เศร้าได้มึง
คนมาหลายเบิ่งทรง
ประมาณเช้ากว่าคน
อ่าว่าแล้ว
เอาหน่อย
พี่น้องเอ้ย
ฮะ
ให้ของให้ของหน้า
เป็นตาหัวอะไร
มันสีดำแล้วแม่บักแหล
ยังเด้อเราก็หากระตุกกะ
แล้วตกกาตำลังเฮาแม่ แน่ลืมเสนอเมนูต้มหน่อไม้พี่น้องเอ้ย
กินแล้วกินกบนะ
มึงทำเบิ่งก่อน พี่กบแล้วของอีพอ ต้มหน่อไม้ แล้วก็ปิ้งซีน แกงละหวกจะบ่แม่นอะนะ
แกงฮวก
เรื่องหัว
กันหัว
โอ้ย
แจ่วพริกดิบ
อืม
แจ่วพริกผง พริกป่น
อ่า อ่า
เอา
จอยสรุปแล้วมึงบอกกิน
แค่ประมาณต้มหน่อไม้
เออบ่กินก็บ่ต้องกิน นี่ว่าหิวเด้อมาแล้วเด้อ
กินลงไปกับว่าหิวข้าวไปกินจากนิสัยมึง
อืม มันคือให้มันกินนะจ๊ะดิ
แล้วมีแต่ว่ากินข้าวแล้ว มาลูก
ว่าสิใส่บาตรซาถุยให้บาตร คิดซื่อๆดอกแต่ว่าบ่ได้เอ่ย
แล้วเอาไปใส่
ทอดไข่ให้นะ
ไม่
ไข่พอบ่
เอาขึ้นมากิน
ไข่
ทอดมากินนี่แหละค่ะมันเต็มกระโตก
ทอดกินนี่แหละ
เรือกระโตกบ่มีบ่อนตั้งแล้วเลยเอาลงไปตั้งอยู่หน้าลุ่ม
อาบน้ำแล้ว แต่ว่าบ่ทัน ตอนอาบน้ำอย่างเสียง เสียงหลั่นของมุยมุยอยู่โอ้ย จบว่ะ สาธุ ผักกาดโตนะเฮ้ยนี่ หืม
โอ้หวานซอย
อะไรวะ
อืม
อืม
น้ำมันย่อย
อืม
เราจะเห็นอยู่กระเป๋า
เห็นเป็นไง
กระเป๋าบิ๊กตัวเหรอ
เป่านางเอก
ลูกน้องกระเป๋าผ่าน มันสื่อธรรมดา
จาก
เปลี่ยนใหม่อีกแล้วบ่ตัวนั้นบ่พายเลย บ่ถึกใจ
จับมันดูเฮ้ย
บ่ถึกใจอยู่ตัวนั้น เดี๋ยวค่อยสิว่า
อีดาวยังไม่ได้ไปนำอยู่
หมด
รถเขา
เราหัวกบ โอเคบอก เฮ็ดปวกก็บ่ออกเนาะเงินหลาย
ได้เลยนะคะเงินเดิน
ก้อย
ปลาแดก
เฮ็ดอยู่ปากซองนั่นมันเฮ็ดจังสารพัด
ช่องกับบ่มีเห็ดปวก มีแต่เห็ดปวก
ปิง
เห็ดโขกเห็ดสาบเห็ด
ปิง
คอยเห็ดเนาะ
เอาน้ำใส่อู้หน่อยปิง มึงเบิ่งดูหาปิง เออมาตายเตือนนี้เตือนนี้ เออ
เฮ้ย
เอาน้ำใส่อู้ไปทางใหม่
มันปังได้ละแม่
มึงก็มา
คือเค็มแท้บ่
ยังเค็ม
ทอดไข่
ไข่เค็ม
ขออนุญาตจ้ำปลาแดกกันนะ
เอาน้ำใส่อู้หน่อยปิง
น้องใหม่เอาไปซับอันนี้ก่อนนะ
ฮะ
เขาไปซับอันนี้ก่อน
ปิงปิง
อันไร
มาเข้ามาแล้วเอาออกไหมนี่
เขาไปเบิ่งวานเอาหายเบิด
เอาน้ำมาใส่
หมดเลย
อืม ฟังอะไรเนี่ย
อืมสับแต่เหิง สับตั้งแต่มือมันแกงเนอะ อืม
ต้มหน่อไม้ต้องกินกับป่นปลา
กับจำปลาแดกพี่น้องเอ้ยอืมจีกปลาแดกตอน
เฮ้ยตกลงบอก หันตกลงแล้วเริ่มงานเลย
อืม
ดูแล้วมึงนี่ มามา อย่ามาใกล้อย่ามาใกล้
มันจะขึ้นไปเลยว่ะ
อืม
ถือขึ้นไปรวม
อืม กราบลาเด้อพี่น้องเด้อ กินข้าวแล้วเราก็สิ เข้าเมือง เราสิแวะไปหายายมื้อนี้นะ เนาะไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า ขอบใจที่ติดตามไปแล้ว